หอมปากหอมคอ
มันต้องนี่ค่ะกินเหมือนหมากฮอตอย่างนี้
เออ ลุก พอ
ปึ๊บ
ฉันว่าไม่ใช่ละดูโง่นะ
<laughs> ไม่เอาเราต้องการช็อตคำว่าลุกคำเดียวลุกสิ
เออ ลุก
ไม่ใช่หมากลุกเวลาจะกินอย่างเงี้ยเขาก็เรียกลุกก็หมากลุก
ถ้ารับอ่ะถ้ารับ
ก็เป็นหมากลับ
แล้วเราเล่นข้ามอย่างนี้คนที่เขาเล่นเป็นเขาจะรู้ไหมว่าเราโง่
เขาก็เรียกว่าอีโง่แพ้กิน
ชนแก้ว
เฮ้ยนี่มันน้ำอะไรอะเก๊กฮวยนะเน็ก
เฮ้ยเธอเก่ง
มา
เพราะปกติเราไม่ถนัดเปิดมือ
ถ้าอย่างอื่นเปิด
ถูก
ก็คืออันนั้นเป็นงานโชว์เราไม่นับไงงานโชว์ก็คือถ้าลูกค้าเขาขอมาเราก็โชว์ได้
โชว์ได้
Okay.
นี่เอาเว้ยเกลียวดังกรอบ
ชนค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าร้านเขาเนี่ยเก๊กฮวยเหมือนร้านขายยาเลยอ่ะ
ชนค่ะ เอออร่อยไม่หวาน
ใช่มันเป็นแบบ มันเหมือนร้านขายยาที่แบบเป็นวุ้นนะแช่
ไม่หวานไม่ขม ไม่มีรสชาติอะไรเลย
อะไร ไม่ต้องแดกแล้ว
<laughs>
<laughs> หาซื้อได้ที่ Line @nanek555 official
เออ
ขายเขาหน่อยเพราะว่าใช้สตูเขาตลอดเลย
ใช่ไหม
เราเชิญเป็กกี้มาเพราะเราอยากรู้ว่าแบบที่มันมีกระแสเรื่องของเวลานักร้องเวลาเขาดิวนักร้องถูกไหม
อ่า
มันจะมีคิวต่างๆแล้วทีนี้เกิดการแทรกคิวขึ้นทำให้นักร้องแบบมีปัญหากันเราเลยอยากรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะปัญหาเวลาที่เขาดิวนักร้องขึ้นมาปัญหาที่คนทั่วไปไม่รู้มันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างตั้งแต่เธอเข้ามาเป็นนักร้องเลย
อ่ะอย่าพูดว่าเราเข้ามาเป็นนักร้องเราเป็นนักร้องตั้งแต่แรกก่อนที่จะเข้าวงการ
จริงๆเบกกี้อ่ะเข้าวงการโดยการเป็นนักร้องมาก่อนเหรอ
เป็นนักร้องเราเป็นนักร้อง
อ๋อ
ใช่เราเริ่มจากร้องโรงแรมก่อนแล้วร้องบาร์เบียร์แล้วถึงมาทำเป็นนักร้องโชว์พอเป็นนักร้องโชว์ก็ถึงไปเข้ามาอยู่ในกิ๊กดูสงครามเพลง
มันแตกต่างกันยังไงกับนักร้องร้องในโรงแรมกับนักร้องโชว์
เฮ้ยคนละแบบคนละ type นักร้องร้องในโรงแรมก็จะร้องตามงานที่แบบว่าบางทีก็ร้องอยู่ล็อบบี้
แต่ไม่โชว์
ตอนนั้นยังไม่ได้โชว์ร้องเฉยๆร้องขับกล่อมผู้ที่รับประทานอาหาร
เพลงส่วนใหญ่ที่เราร้องถ้าร้องในโรงแรมเพลงส่วนใหญ่เป็นเพลงอะไร
Okay.
จะเหนื่อยเพียงไหน จะทุกข์เพียงใดโปรดรู้
character กรีดอะไรเนอร์อย่างนี้ไหม
ไม่กรีดถ้างานโรงแรมกรีดเบาๆเล็กน้อยผู้ดีผู้ดีเพราะว่าณยุคที่ร้องโรงแรมอะนักร้องคือไม้ประดับ
<laughs> โอเค ผู้ดี เอาเรียบร้อยเรียบร้อย
ลูกค้าก็ไม่ได้ตั้งใจฟังเพลงอะไรมากมายหรอกเต็มที่ด้วยมารยาทเขาก็จะตบเพลงแรก1 ชั่วโมงผ่านไปเขาก็ก้มหน้าก้มตารับประทานอาหารใช่เราเป็นแค่ไม้ประดับ
อ๋อก็ ไม่ให้มันเงียบ
เพลงฟังผ่านๆอะไรอย่างเงี้ยเริ่มบาเบียไปร้องบาเบียรู้สึกว่าเอ้ยงานโรงแรมมันก็ได้ตังค์แหละแต่ว่ารู้สึกว่าเบื่อหน่ายกับลูกค้าที่ก้มหน้าก้มตารับประทานอาหารแล้วก็รู้สึกว่าปรบมือแค่เพลงแรกแล้วไม่ได้สนใจเลยก็เลยด้วยเงินด้วยอะไรก็เลยไปทำฟอร์มทีมไปรับงานอีเวนต์เป็นงานบาร์นะสมัยก่อนน่ะงานบาร์เขาจะมีแต่นักร้องผู้ชายไปร้อง
อ๋อบาเบียเหรออ๋อ
เขาจะไม่นิยมนักร้องผู้หญิงเพราะผู้หญิงบาร์ก็อยากจะวิดวิวกับหนุ่มๆหรืออะไรก็ตามที่แบบว่าเอ้ยนักร้องชายอะไรเงี้ยเป๊กก็เป็นคนแรกที่ไปบุกตลาดบาร์เบียร์แล้วผ
คนู้ชอบไหม
หญิงบาร์ชอบ
อ๋อ
เพราะว่าเลเวลความแรงเท่ากัน
เราก็เปิดตัวตนเลย
เราก็เปิดตัวตนของเราเลย
เพลงตอนนั้นเป็นเพลงแนวไหน
ก็ร้องเริ่มจากซอมบี้ตอนนั้นน่ะ In your head someday someday
Someday someday บาเบียชอบ
บาเบียชอบตอนนั้นมันก็มีอะไร I gonna get you good ลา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 ตอนนั้นยังแบบให้เคนให้บาร์บี้โอ้นะ
ลาลา ลาชอบ โอ้นะเธอนานมากนะ
เออนะเอาแต่เพลงพวกนี้มันยังฮิตตามบาเบีย Country Road Take Me Home to the Play อะไรพวกนี้มันฮิตมันเป็นเพลงค่อนข้างอมตะของเขา
อ๋อ แล้วก็ที่สร้างชื่อเสียงคือจริงๆคือกิ๊กดูไหม
Okay.
กิ๊กดูค่ะ
หอมมาเจอไปครั้งแรกคือ5 4 3 2 โชว์นะ
ใช่นานมากอันนั้นก็คือออกตี 10แล้วถึงไป5 4 3 2โชว์ออกตี 10
Okay.
อ๋อเหรอตี 10 ก่อนเนาะ
ก่อน แล้วเล่นภาพยนตร์หนึ่งเรื่องซึ่งเป็นภาพยนตร์ของ GDH แล้ว GDH อ่ะคุณภาพยนตร์เขาดังทุกเรื่องนะ
ใช่
ยกเว้นเรื่องที่ฉันเล่น
เล่นเรื่องอะไร
กระดึบ
ไปดูเหมือนกัน
ฟอยเป็นพระเอก
กระดึบที่มันเป็นเจลลดไข้แล้วตอน
เราก็หวังว่าเราจะโด่งดังกับภาพยนตร์เรื่องนั้นแต่ก็โชคดีได้ไปเล่นที่5 4 3 2 โชว์โดยการชวนของณรงค์บุญบาปนะ GTH อ่ะเรื่องกระดึบณรงค์ก็เป็นคนกำกับพ่อใบเฟิร์นอ่ะเจ๊แต๋วเป็นคนกำกับเรื่องนี้
เขาก็เลยดึงไป
ดึงไปเล่นน่ารัก
Okay.
แต่ตอนเล่น5 4 3 2 โชว์อ่ะหอมยังไม่ได้เห็นความฉายแสงของเป๊กนะ
เป๊กก็ยังไม่เก่งอุ้ยแล้วจะเอาอะไรไปฉายแสงอะพื้นที่ตรงนั้นมีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลยมันก็เขาเรียกว่าเวที่จะผุดจะเกิดอะมันก็ค่อนข้างยากตรงนั้นน่ะถือว่าไปเก็บวิชาความรู้เก็บชั่วโมงบินอย่างที่หอมว่านั่นแหละแต่ว่าระหว่างนี้ระหว่างที่เป๊กทำทีวีตรงนี้เล่นหนังตรงนี้ตัวเป๊กเองก็มีงานโชว์ร้องเพลงอยู่เรื่อยๆตามรอบนอกรับงานอีเวนต์รับงานอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ชั่วโมงบิน ก็คือเอาจริงๆหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆอ่ะเริ่มมาจากนักร้องตอนแรกเราเข้าใจว่ามาดังกิ๊กดูก่อนเลยไปทำทีม
No เราเริ่มมาจากนักร้อง
ทีนี้ณ ตอนนั้นอ่ะที่ดังมาจากนักร้องแน่นอนแหละพอเราไม่ดังยังไม่ดังเราก็ต้องไปร่วมงานกับคนดัง เบื้องหลังอะไรที่คนไม่รู้เคยเจอประสบการณ์อะไรบ้างที่เรารู้สึกอันนี้ไม่น่ารักเลยอ่ะ
เราว่า ก็เคยเจอนะแต่ว่า
ตอนที่เรายังไม่ดังอ่ะ
เคยเจออยู่แต่ว่าถ้าถามความเป็นเรานะเราไม่ค่อยเก็บมาซีเรียสเรื่องนี้เราเข้าใจเขาเรียกว่าวงจรและวัฏจักรแต่ว่าเราก็แอบขำว่าอุ๊ยมันทำอย่างนี้กับคนได้ด้วยเหรอเราเคยเจอครั้งหนึ่งตอนนั้นนะเราไปเล่นงานนี่แหละพัทยานี่แหละ on the beach อะไรสักอย่างแล้วเราก็ไปเล่นก่อนหลังจากเราเล่นเสร็จเรากำลังเก็บของก็มีศิลปินอยู่คนหนึ่งเขามาตัวเขาไม่รู้หรอกผู้จัดการเขาเข้ามาแล้วก็เคลียร์หลังเวทีดัง
เขาดังไหม
เคลียร์หลังเวทีเพื่อให้คนออกแล้วตัวศิลปินจะเข้าแดนเซอร์จะเข้าอะไรเงี้ยเราก็รีบเก็บของอยู่ขณะนั้นแดนเซอร์เขาก็เข้าตัวศิลปินเขาก็เข้าแล้วแฟนคลับเขาก็มาจะขอถ่ายรูปเขาก็เรียงแผงกันจะขอถ่ายรูปและเราเก็บของอยู่ผู้จัดการเขาพูดว่าระวังจะติดปรสิตที่ไม่ได้แบบว่าอยากให้เข้าร่วมเฟรมนะ ซึ่งเธอฉันถอยมาจะล้นออกไปตุงเต็นท์แล้วเข้าใจปะ
เขาหมายถึงเราเหรอ
เออเขาหมายถึงเราดิจะใครอะ
ทั้งนั้นที่เขาไม่รู้จักเรามาก่อน
ถูกต้อง
ทำไมถึงแบบพูดอย่างนั้น
ตอนแรกฉันก็เก็บของอยู่แต่พูดย้ำ3 ครั้งแล้วหันมามองว่ามึงนั่นแหละเร็วๆรีบๆเก็บอะไรเงี้ยเราก็เลยหันไปอ๋อฉันเหรออ๋อโอเคได้ ใจผาดนะป๊าบแบบใจหายลงไปดังอุ่ม
คิดยังไงความรู้สึกแรกตอนนั้นคิดยังไงว่าแบบนี่คือคนดังคนทีมคนดังคนนี้กับเรา
อ๋อวิถีเขาเป็นอย่างนี้เหรอ วิถีเขาเป็นอย่างนี้เหรอ
วิถีคนดังเป็นแบบนี้เหรอ
เราอันดับแรกเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเฮ้ยวิถีเขาเป็นแบบนี้เหรอคือ ไม่รู้ว่าแต่ตัวเขาไม่ได้พูดอะเข้าใจป่ะผู้จัดการเขาเป็นคนพูดก็เลยคิดว่า
คนอื่นได้ยินไหม
ได้ยินกันหมดล่ะตัวศิลปินก็ได้ยิน
ศิลปินพูดอะไรไหม
ไม่พูด เขาก็นิ่งแล้วเขาก็ถ่ายรูปกับแฟนคลับเขาบางทีเขาอาจจะไม่ได้โฟกัสอะไรหรอกเขาคงคิดเป็นเรื่องเล็กน้อยอ่ะเข้าใจป่ะเธอมันก็คงเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับเขานั่นแหละแต่ว่ามันก็กระทบใจคนนะแต่ถามว่ามันยิ่งใหญ่ไหมทุกวันนี้เราเอามาเก็บแค้นไหมไม่
เออ เออ อืม
เป้าหมายเราไม่ใช่แบบนั้นแต่ว่าณเวลานั้นก็รู้สึกใจแผ่วตัวชาเหมือนกันก็รีบเก็บของแล้วก็แบบ โอเคถ้าสักวันหนึ่งเราโด่งดังเราจะไม่ทำแบบนี้กับคนอื่น
แล้ววันที่เราดังแล้วมีโอกาสได้เจอเขาอีกไหม
เจอ
เขาจำเธอได้ไหมว่าเธอคือปรสิตอันนั้น
ไม่รู้เป็นเธอ
แล้วเวลาตอนเจอเขาปฏิบัติกับเธอยังไง
เขาก็ปกตินะเขาก็ปกติเขาก็น่ารักปกตินะ
ผู้จัดการคนนั้นยังอยู่ไหม
หอมเราอ่ะเป็นคนไม่อาฆาตคนเว้ยเราก็จำหน้าเขาไม่ได้แล้วไม่รู้ว่าคนเดิมไหมหรืออะไรไหมเขาเป็น LGBT หญิง
คุณผู้จัดการใช่ไหม
คุณทอมทอม คุณทอมทอม
<laughs> คุณรอแต่ว่าก็ไม่รู้ว่า
Let's go last night I love เมืองไทยแต่ว่าไม่ love กู
<laughs> ดูเป็นปรสิตอะนะ
<laughs> มันก็เลยทำให้เราเข้าใจว่าเอ้ยโอเคแหละมันเรียกว่าอะไรในความโด่งดังมันก็จะได้อภิสิทธิ์ในความพิเศษแต่ถ้าคุณมีอภิสิทธิ์ในความพิเศษนั้นเพื่อข่มคนอื่นหรือข่มศิลปินด้วยกันเองเป๊กว่ามันก็ไม่ถูกต้อง
มันไม่น่ารัก
มันไม่น่ารัก
อ่ะแล้วพูดถึงการดีลงานบ้างการดีลงานเนี่ยเวลาที่ลูกค้ามาดีลอ่ะมันจะต้องมีลำดับขั้นไหมว่าอ่ะคนนี้ต้องขึ้นก่อนคนสองคนสามเป๊กมองว่าจากข่าวที่เกิดขึ้นมาความผิดพลาดน่าอยู่ตรงไหน
ผู้จัดงาน
คนดีลงานใช่ไหม
คนดิวงานสมมุติว่าดิวงานวันนี้วันเกิดคุณต้นหอม
ค่ะ
ฉันเป็นคนดิวงานอย่าลืมว่าฉันไม่ใช่ organize ไม่รู้หรอกว่าระบบ organize คือใครฉันก็เลยต้องจ้างคุณนี้คุณนี้คุณนี้3คนแต่ด้วยความไม่รู้ก็คิดว่าเอามาเวลานี้แหละเอามากองไว้ก่อนเลยก็ได้มั้งใจฉันคิดอย่างนี้นะ
อืม อืม
ไม่รู้เหมือนกันยังไงเวลาเขาแจกแจงอะยังไงไม่รู้หรอกเป๊กว่าเรื่องของเรื่องคือการขาดประสบการณ์
เพราะว่าเหมือนที่ข่าวบอกก็คือดีลสามคนเวลาเดียวกัน
ก็นั่นน่ะมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วคุณจะเอาศิลปินเข้าไปกองไม่ได้หรอกเขามีงานอย่างอื่นต้องทำ
อ่า แล้ววิธีการดีลงานที่ถูกต้องในมุมมองของนักร้องดีลงานมืออาชีพต้องทำยังไง
ดีลงานมืออาชีพคุณจะต้องมีมาเลยค่ะว่าพิธีเริ่มกี่โมงงานกี่โมงลูกค้าทานข้าวกี่โมงให้เราร้องกี่โมงถ้าร้องช่วงทานข้าวโอเคเราจะต้องบอกคุณลูกค้าก่อน feedback ว่าช่วงทานข้าวลูกค้าเราก็จะต้องเลือกเพลงนะเพราะมันจะต้องเป็นช่วงเพลงฟังลูกค้าก็จะนิ่งๆทานไปกินไป
อ๋อ
entertain เข้าหาลูกค้าบ้างอะไรบ้างแต่จะให้สนุกโหฮิ้วในเวลาทานข้าวเป็นไปไม่ได้
เขาบอกนี่คือปราบเซียนสุดเท่าลูกค้ากินข้าว
กินข้าวปรับเซียนสุดงานเลี้ยงรุ่นปรับเซียนสุดงานคุณหมอปรับเซียนสุด
ทำไมมันปราบเซียนยังไงอะเลี้ยงรุ่น
ทานข้าวนี่คนไม่สนใจอยู่แล้วเลี้ยงรุ่นเธอ 100 ปีคนจะโคจรมาพบกันสักทีหนึ่งเลี้ยงรุ่นอ่ะมันก็มีเรื่องให้คุยกันสนุกสนานนะบนเวทีก็ไม่ได้สนใจอะไรหรอกแต่เป๊กเป็นนักสู้อ่ะ
อ๋อ เออ
เอาจนได้แหละถ้าลงมาแล้วมันไม่ fulfill ฉันจะไม่ลงถ้าไม่มีคนอื่นรอนะแต่ถ้ามีคนอื่น
Okay.
เออ
รอก็ตามเวลา
งานคุณหมอล่ะ
งานคุณหมอก็หัวเราะอยู่ในจรรยาบรรณของแพทย์สนุกอยู่ในจรรยาบรรณของแพทย์
มันยากยังไง หมอ character อย่างฉันไม่มีเหรอ อ้าว
มีแต่ว่าเวลาบริษัทยาเขาเลี้ยงอ่ะคุณไม่ได้ไปแบบโรงพยาบาลนะคุณไป1โรงพยาบาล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 คุณไม่รู้จักกันเพราะฉะนั้นคุณจะไปืทำอย่างนี้คุณก็จรรยาบรรณของหมอ
อ ม อ่ะไม่ได
ถ้าหม้อนวดอ่ะเราไม่ว่ากัน
อ่ะหมอเอาชี้มาทางนี้เลยหมอนวด
แต่ถ้าหมอจริงๆเขาจะแบบผมก็หมอคุณก็หมอครับ
เออ อ่า
กว่าจะละลายพฤติกรรมได้นี่ก็ต้องใช้ระยะเวลาสักระยะหนึ่งแต่งานพวกนี้ทานข้าวเลี้ยงรุ่นคุณหมอเป๊กทำได้มาหมดแล้ว
อ่า
ทลายได้มาหมดแล้วแล้วก็เวลา organize เขาจ้างงานเราอ่ะเขาก็จะต้องบอกมาว่า1 2 3 4ลำดับขั้นอะไรใครยังไงใครอยู่ก่อนอยู่หลังพวกนี้มันไม่มีการแซงคิวเกิดขึ้นนะไม่เคยเกิดขึ้นเพราะว่าเวลาก่อนจะซื้อคิวเนี่ยเขาจะต้องถามล็อกมาเป็นอย่างดีว่าศิลปินสะดวกกี่โมงลูกค้าอยากได้กี่โมงณเวลานี้ศิลปินไปได้ไหมหรือว่าศิลปินติดงานอยู่ที่อื่นขึ้นเวลาไหนได้บ้างเขาจะอย่างนี้เลยเคลียร์กันชัดเวลาเราใช้
อืม อืม
organize มืออาชีพมันจะเลิศมากๆ
แต่จะให้ดีไม่ว่าดีลอะไรก็ตามให้ถาม detail รายละเอียดไปเลย
ปกติเราจะมีส่ง list อยู่แล้วศิลปินทุกคนมี list ของเขาไปหมดว่าเขาจะต้องการข้าวกล่องกี่กล่องหรือว่าดื่มอะไรบ้างอาจจะต้องมีวงเราไม่ดื่มอะไรวงเราบ้าน้ำอัดลมถ้าเครื่องดื่มมึนเมาเรา support ทีมเราได้เพราะเด็กเราไม่ดื่มอยู่แล้วเวลาทำงานเด็กเราไม่ดื่มตัวเราก็ไม่ดื่ม
อ่าแต่เด็กเราดูดอะไรอย่างนี้ยังดูดอยู่
ส่วนใหญ่ดูดกันอยู่ตัวเราเองก็ดูดแล้วเราก็ขายให้เด็กเราด้วยพูดถึงเรื่องอะไรคะเนี่ย
เอ้ย
<laughs> ตากล้องชอบ
ล่าสุดคุณทำเสื้อหลุด
โอ๊ยอันนั้นโพสอยู่
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นวันนั้น เอางี้เขาเห็นอะไรตอนที่หลุด
ก็เห็นหนุ่มนม
ปิดจุกเหรอหรือว่าอะไร
ปิดจุก
แค่ไม่มีเสื้อเกาะข้างใน
ไม่มีแล้วสิ่งที่น่ากลัวคือเธอเคยปิดจุกไหม
เคย
แล้วส่องกระจกไหมแล้วนมไม่มีหัวเป็นไง เอเลี่ยน
ก็คือเขาเห็นอันนั้นเลยทั้งหมดเลย
ทั้งเต้า แต่ว่าไม่มีหัวนม
Oh my god.
มันไม่ใช่ว่าไม่มีหัวนมไม่โป๊ไม่มีหัวนมมึงน่าเกลียดค่ะ
ก็คือมันเห็น
เห็นทั้งเต้าแต่ไม่มีหัวนมแล้วมันเป็นท่าที่ก้มหน้าอยู่แล้วนมมันก็ห้อยลงมาอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่ายืนแล้วจะได้ชูชันเนาะชี้นมมันก็
เออ อันนี้ก็ชี้หัวแม่โป้งตีนเลย
ก็ชี้แล้วแบบเราก็รีบโกยเสื้อขึ้นอย่างเงี้ยก็ตอนนี้ก็คือลูกค้าก็น่ารักลูกค้าน่ารักไม่ได้โพสต์คลิปแต่ก็เป็นที่ล่ำลือว่าเป็กกี้ไม่มีหัวนม
<laughs> เราเป็นเด็กบอร์ดไม่ใช่สเก็ตบอร์ดหัวนมบอร์ด
นมบอดไม่มีแม้กระทั่งปานเลยพี่ดูดิใช
<laughs> จ นเอ่อ
อุบิเหตุไงก็คือตัดชุดมาแล้วก็ลองแล้ว
เออ
fitting แล้วหนึ่งรอบลองแล้วแล้วรู้สึกว่าอีตรงคอเนี่ยมันไม่ปลอดภัยแล้วมันมีส่วนอื่นที่ตึงๆตึงๆอะไรด้วยก็เลยเอ้ยหนูเอากลับไปแก้พี่หน่อยน้องกลับไปแก้หน่อยแล้วก็มีเวลา 2 วัน 2 วันแล้วก็วันงานปกติเนี่ยจะไม่รับชุดวันงานเพราะว่ามันสุ่มเสี่ยงแต่อันเนี้ยถือว่าเวลาน้อยก็เลยอ่ะงั้นรับชุดวันงานก็ได้บ่ายโมงนัดกันโทรไม่ติดโทรติดรอบนึงน้องบอกเดี๋ยวมาถึง6
Okay.
โมงเล่นทุ่ม 20 6 โมงโทรหาน้องก็ยังไม่มาถึงทุ่ม 20น้องก็ยังไม่มาถึงทุ่มครึ่งน้องก็ยังไม่ถึง
คือมาแบบฉิวเฉียด
ไม่ฉิวเฉียดค่ะฉันเล่นทุ่ม 20ทุ่มครึ่งยังไม่ถึงเอาอะไรมาฉิวเฉียด
อ้าวแล้วทำไง
ก็ทำไงอ่ะก็ประสาทแดกสิคะทำไงอ่ะแล้วก็ไม่ยอมบอกตรงๆว่าจะเลทกี่นาทีหรืออะไรก็ตามไม่งั้นเราก็เป็นพิธีกรเธอก็รู้ถ้ามันไม่ทันจริงๆเราบอกบนเวทีได้ว่าคุณพิธีกรเล่นเกมหรืออะไรไปก่อนได้ไหมคะไม่บอกอีก5
อืม
นาทีอีก5 นาทีอีก5 นาทีอย่างเงี้ยแล้วพอมาถึง
อันเนี้ยสงสารพิธีกรนะรู้ป่ะ
ใช่เป็นครึ่งชั่วโมงแล้วพอมาถึงชุดไม่ได้แก้ตรงจุดที่สุ่มเสี่ยงเลยฉันใช้เข็มกัดตัวใหญ่3ตัวติดแล้วแล้วก็ล็อกไอ้ตัวที่เขาล็อกมาให้และพอขึ้นไปบนเวทีอ่ะหัวเราอ่ะมันไปอย่างอื่นแล้วทั้งร้องเพลงและคิดว่าเราจะทำยังไงกับลูกค้าที่อยู่ข้างล่างลืมไปแล้วตรงเนี้ยลืมเรื่องตรงนี้ไปแล้วก็เต็มที่
Okay.
The show must go on พอท่าที่เต้นมันเป็นท่านี้ได้ยินเสียงดังปึ๊ดแต่มันคว้าไม่ทันแล้ว
เสร็จแล้วรายการ นี่คือยังไม่นอนเหรอ
ยังไม่นอนตั้งแต่เมื่อวาน
ไหนไล่ลูปมาดิเมื่อวานทำอะไรตั้งแต่เมื่อวาน
ก็ตื่นเช้านะก็คิดว่าชิลๆตื่น9 โมงออกกำลังกาย1เซตลงมาแต่งหน้าทำผมรับประทานอาหารแล้วก็ไปถ่ายรายการ2เทป
กี่โมงถึงกี่โมงถ่ายรายการเสร็จ
เราไปถึงสตูน่าจะสักบ่ายโมงแล้วก็2เทปเสร็จประมาณตี 1พูดได้หรอ พูดได้หรอ ตี 1ปุ๊บกว่าจะกลับบ้านถึงบ้านประมาณตี 2นิดๆอาบน้ำอาบท่าอะไรก็ประมาณตี 3:30ตั้งนาฬิกาปลุกตี 4ก็ได้นอนครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงเธอคิดว่าหลับไหม energy กำลังพุ่งมาใช่
ไม่หลับหรอก
energy กำลังพุ่งกำลังพุ่งรู้ไม่มีทางหลับนาฬิกาปลุกดังเธอฉันลุกมาอาบน้ำอีกตอนตี
มา
4
2 ชั่วโมงจริงๆ
แบคทีเรียยังไม่ได้เลียฉันเลยใช่ฉันลุกมาอาบน้ำอีกฉันก็ไม่รู้ฉันทำไปเพื่ออะไรแต่มันเป็นรูทีนอัตโนมัติว่าต้องอาบน้ำมันจะได้ fresh
ใช่อ่ะ แล้วไงอ่ะคือ ทำไมต้องตื่นเช้าขนาดนั้น
นัดช่างไว้ตี 4:30ก็คือแต่งหน้าทำผมประมาณ2 ชั่วโมงมันก็จะได้เวลาประมาณ6
อ่า
โมง6 โมงนิดๆเนี่ยใส่เสื้อผ้าเตรียมเสื้อผ้าด้วยเพราะว่าวันนี้ฉันไป4ที่ก็ต้องเตรียมเสื้อผ้าขนเสื้อผ้าขึ้นรถ
Okay.
สี่ที่
4ที่
ที่ไหนบ้างนะ
ไทยรัฐ1คุยแซ่บ1เธอ1แล้วเดี๋ยวฉันกลับไปแกรมมี่อีก1
โอเค
ก็คือไม่ได้นอนเลยก็คือรันยาวมาจนถึงเธอเนี่ย
มันไม่ได้ผิดที่เธอหรอกผิดที่ผู้จัดการ
เมาไม่ผิดหรอกแต่ถ้าเธออยากงานเยอะเธอต้องเรียกเขาเข้ามา
อุ้ยจริงมาก
ใช่นี่ทุกวันนี้ฉันไม่ได้หลับไม่ได้นอนเพราะเขารับงานนะ
คุณผู้จัดการคะเชิญหน่อยค่ะ
มันหน่อยค่ะ
เนี่ยคุณสงกรานต์ที่เป็นนักร้องนี่เอง
อันนี้เลยสงกรานต์มาแล้วนี่ลอยกระทงค่ะ
คุณวันวันหนึ่งคิวคุณเป็กกี้เขามันเยอะแค่ไหนอะ
ก็มีอะไรเข้ามาแทรกได้ก็รับหมด
เธอรักเมียเธอใช่ไหมเธอเขาไม่ได้นอนเลยอะ
ผมรักเขา
เขาก็ไม่ได้นอน
แต่เขาก็รักเงินด้วยครับ
รักเงินใช่
เขาก็รักเงินอยากให้คุณผู้จัดการน่ะตามงานให้บ้างเพราะว่าจริงๆแล้วอะไรที่เป็กกี้ทำได้หอมก็ทำได้นะคะอุ้ยดูหนวดเขาสิคุณเป็กกี้เขาติดตรงนี้หรือเปล่านะ
เธอทนไม่ไหวหรอก
โอ้ยจริงเหรอ
เวลาโดนคอเป็นไงหนวดโดนคอ แล้วหนวดโดนพุง แล้วถ้าหนวดโดน ออนไลน์มันดีอย่างนี้นี่เอง
โอเคชนแก้วคุณไปไหนชน
ชน ชน